สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักในเรื่องของการ execute หรือว่าการ query ฐานข้อมูล MySQL ด้วยการใช้งาน Workbench นะครับ เราเห็นนะครับว่าตรงกลางของเรานะครับมีส่วนประกอบอยู่ 3 ส่วนในการคือส่วนที่ใช้ในการเขียน query และการ execute query นี่คือผลลัพธ์ของการ execute ข้อมูลนะครับจาก database ที่ชื่อว่า Classic Model นะครับ เราใช้ database ก็คือ use ชื่อ database ก็คือ Classic Model นะครับ select star from Table Office นะครับ และนี่ด้านล่างนี้ก็คือผลลัพธ์นะครับที่ได้จากการ execute กรณีที่ไม่สามารถ run query ได้ก็จะขึ้นเครื่องหมายกากบาทผิดตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า error เกี่ยวกับอะไรนะครับ เราก็มาอ่าน error ดูแล้วก็แก้ไข กรณีที่สามารถ execute query ได้ก็จะเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวนี้นะครับ เราทำความรู้จักกับ select star from table office นะครับ กรณีที่เราจะเลือกเป็นบาง field นะครับ ก็คือใส่ชื่อของ field ไปได้ทันทียกตัวอย่างเช่นนะครับ จะเลือก field ที่ชื่อว่า city นะครับ ก็คือ select city นะครับ select star ก็คือการแสดงรายละเอียดของ field ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้า select แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ ก็จะเป็นการแสดงเพียงแค่1 field นะครับ เมื่อทำการ execute หรือว่า run เราก็จะได้การเลือกข้อมูลนะครับ เฉพาะคอลัมน์ของ city นะครับ อันนี้คือรูปแบบการเลือกบาง field นะครับ ในการทำงานกับฐานข้อมูลหรือว่า database MySQL ครับ ขอบคุณครับ